นี่ ข้าวเกรียบปากหม้อเวียดนามของแท้ต้องที่นี่
กินเลยป่ะ
<laughs> ฮะ
กินเลยดิ
อันเท่าไหร่อ่ะ เงินเงินดองเงินดองเท่าไหร่ เงินดองสามสิบห้า
เงินดองสามสิบสามสิบห้าเงินกีบสี่สิบ
สามสิบห้า เงินเก็บสี่สิบ อ๋อสามสิบห้าสี่สิบ
Anh ơi lấy cho tiền anh ơi. Mang đi ai?
ใส่กล่องใส่กล่อง
Hả?
ใส่กล่องใส่กล่อง เอาใส่กล่องให้คอยเด้อ ได้กี่อันนะสามสิบห้าพันกีบได้จักอัน นี่แบบนี้แป้งเออแป้งสดๆเลย ให้ทำง่ายจังเลย ไส้อะไรครับนี่ ไส้หมูบอก ฮะไส้หมู
Ừ.
ไส้เห็ดไส้หมู
โอ้ยไลฟ์สดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่สดไม่สดไรดิบ
แซ่บเนาะแซ่บไลฟ์สดเลย
นี่ ข้าวเกรียบปากหม้อเวียดนามของแท้นี่เขาใส่ไส้นี้ด้วยหมูอันนี้อันนี้ขายต่างหากหรือว่าไงเนี่ยหมูยอเนี่ย
Kẹo ở mố em.
เอาค่อยในเด้ออันนึง แม่แม่ค้าพูดเวียดนามแล้วพูดเออพูดไทยได้เออพูดลาวได้ไหมคะเก่ง อ่าขายดีขายดีนะ คนมารอรถเขาข้ามด่านเนี่ย
ขายดีเลยเนาะ
เออเขารอข้ามด่านกัน ใครหิวข้าวก็มามามาแวะได้นะหน้าด่านขายข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็มีไอ้อะไรนะชากาแฟด้านโน้น เอ้ยเป็นชาเวียดนามด้วยนะอ่าชาเวียดนามน่ากิน เนี่ยแบบนี้ แป๊บเดียวทำแป๊บเดียว ใส่ไส้เข้าไป
Này dính em chàng.
นี่แม่ค้าเวี ยด
Lạch bừng.
ดิ้งจำจาง
Đang quảng cáo bánh Việt Nam, gái Việt Nam.
Người khách sang khách thải sang ua nhém mấy kịp đó.
กำเอิญกำเอิญ ตึงเวียดตึงเวียด ตึงลาวตึงเวียด
Xếp lại, xếp lại đó.
ตึงลาวก็แซ่บหลายตึงเวียดก็อะไร
Ngon, ngon lắm.
งอนงอนล้ำงอนล้ำงอนล้ำเอ้ยแม่ค้างอน <laughs> แม่ค้างอนล้ำ เอ้ เอ้แบบนี้ ใส่น้ำมันด้วยเหรอ ตัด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  อันนี้ของค่อยบ่ เมื่อไรถึงคิวอ่ะแล้วรถรถไปก่อน
Rồiกินเลยป่ะ Nó chậm lắm.
มันจะทันไหมอ่ะกลัวไม่ทันรถ
Chị có nước chấm đấy.
อ๋อนี่น่ากินจังเลย สีสวยถ่ายรูปหน่อยหนึ่งภาพ หนึ่งภาพอันนี้ก็สามสิบห้าพันกีบวะแบบนี้
Ờ, sẵn chứ mà.
อ๋อไม่แพงอ่ะ ไม่แพงไม่แพง
Chị ơi, lấy nước chấm giúp em với.
เนี่ยดูดิ
กินเลยป่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้กินเลยก็ได้ อ่า อ่าทาน้ำมันทาน้ำมัน งอนล้ำงอนล้ำ เออ อืมขายกันข้างกำแพงนี่แหละ อ่ะ โอ้นี่ขายบนรถเหรอ นี่ขาย โอ้นี่นี่
Hai lốt, hai lốt.
งอนล้ำงอนล้ำงอนล้ำ นี่ไปขายบนรถ งอนลำงอนลำ
กินเลยมั้ย
กินเลย
นี่
อ๋อใช่เหรอโอเคได้เลย
Nước chấm đấy.
โอเค นี่ของผมได้แล้ว สามสิบห้า
Đây đây đừng làm này nhá.
ให้ใส่น้ำน้ำน้ำมันนี่ ทำยังไงเอ่ย เดี๋ยว
Này.
อ๋อ
Đây đây đây.
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมโอเค ได้แล้วได้แล้ว นั่งไหนเอ่ยที่นั่ง นั่งนี่ต้องนั่งนี้อ่ะ นี่ โอเคมีพริกด้วย มีพริกแดงด้วยทุกคน นี่พริกแดง โอเคครับ